สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมาเบิ่งตามแนวทางเลขสูตรของเจ๊น้อย งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รูปแบบแนวทางเลขสูตรของเพิ่นแม่นอยู่ได้พี่น้องงวดก่อนแต่ว่าแอด ครับบ่ได้มา ของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดนี้ก็เลยมา
เอาแบบให้ทำแบบสดๆเลยเลย
ตาม แนวทาง
เพราะอะไรตัวเลขกันพ่อ
ฝากตอนพี่น้องเอฟ ซี หาไม่โชคไม่หมานนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี หาตรงจิตตรงใจ แฟนคลับแฟนช่อง รูปแบบแนวทางเลขสูตรเจ๊น้อยที่เขาว่าแม่นๆจะออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานน้ำเด้อพี่น้องเด้อไปเอาไปเบิ่งเจ๊น้อยสูตรเลขสูตร
ฝันบ่หนึ่งก็ได้แต่สี่จังซี่
อมตะพัฒครับพี่น้องเชิญครับ
ไปสิรู้ว่ามันสิ
สวัสดีเจ๊น้อยครับพี่น้องครับ
ครับ
ฝันได้สี่หนึ่งหนึ่งบอกว่าหันบ่ได้มา
เจ๊น้อยครับผม ผีเด็กน้อยมาบอกอะไรฮะ
ก็พากันตีเอาแค่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่ได้อันนั่นเนาะ
อืม
อืม
ฝัน
หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสี่บ่รู้ว่ามันสิหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
อืมฝัน
ผีหัวหลอน
กำลังออก
เออ <laughs> พี่หัวหลอน มาบอกก็บอกบ่ถูก
ผีเด็กหน่อย
หัวหลอน
เล็กหน่อยไปอย่างว่าเล็กหน่อยมาบอกป๋าหำมาบอกสิ
เออก็เลยพากันตีอันอันแม่แล้วว่าบ่แม่นมันสิหนึ่งสี่ว่าซั่นหนึ่งสี่กับหนึ่งศูนย์ว่าซั่นแล้วว่าบัดหนึ่ง
อืม
อืม
หนึ่งเฮาก็บ่ได้คิดว่าเพราะว่ามันปลาหามมาจังบ่รู้จัก
ค่ะ
อืม
ที่จะโลมากก็เป็นหนึ่งเนาะ
เพราะงวดก้อนน่ะงวดที่เจ็ดนะที่ให้นี่น่ะที่เจ็ด
ครับ
เออ มันก็ซื้ออันบัดนี้ พากันซื้ออยู่ซื้อแต่หาเก็ด
นี่เราเรียกหาเจ็ดงานยังไงก็ของกำปะคอ
โอ้
ของเป็นที่น้องแม่ที่ให้ที่เจ็ดนี่เหรอ
แม่ตีให้สี่เจ็ด
เจ็ด
แต่ว่างวดนี้นะยังบ่ฝัน
เอาเลขสูตรไปสักวัน
เออเลขสูตรลองเบิ่ง
เลขสูตรอันใส่เลขวิ่งให้นำแน่เด้อค่ะเพราะว่ารอบก่อนก้อนผุนวิ่งเพิ่นแม่นวิ่งเจ็ดนะ
วิ่งเจ็ด
อืม
เลขวิ่งตัวเดียวได้ของเรา
เจะบินแล้วแม่นเนาะ
แม่ ค่ะ เป็นเพิ่นก็มีสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
กำลังเฮ็ดสูตร
กำลังเห็ดสูตรขึ้นสดๆพี่น้อง
ครับผม
<coughs> สดๆร้อนๆมาหอยจะจับจูดเลย
อ่า
เขาตึมรถ
กำลังออกของ
กำลังเห็นงานอยู่เดี๋ยวโยไว้สักวัน
เอาชุดเต็มมาเลยก็ได้ครับผมแล้วก็วงกลมเอา
อืม
เลขวิ่งนั่นนะคะ
ครับ
เลขวิ่งติคิดว่าสิตัวนี้แหละ
เพราะว่าเลขวิ่งแล้วแม่นขนาดนี้
อืม แต่ว่ากันรอๆอันนั้นค่อยมาใหม่มันบ่มันบ่คันได้อั่นแน่ใจปานใดจังซี้แหม
<laughs> อ่า
วิ่งตัวไหนค่ะ
วิ่งสองกับห้า
เออ
วิ่งสองกับห้าเหรอ
เออนี่แหละ คิดว่า
เขียนเขียนไว้น้ำในวิ่งสองกับห้าค่ะ เลขวิ่งชุดชุดเดินแม่นเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปอันนั่นอีกทีหนึ่ง
สี่เจ็ดสามหกสองห้า
อืม
สองหก
อืม
บัดนี้อัน
ยังบ่ทันได้อันนั่น
ฝันบ่ค่ะ
ยังบ่ทันได้ฝันอยู่งวดนี้
ตั้งแต่เลขออก อืม
วันนี้บ้านในฝัน
วันนี้ยังบ่ทันได้ฝัน
วิ่งสองกับห้า เนี่ยก็คือคืออย่างนะ
เจ๊น้อย
เพื่อนน้อย
พี่น้อยเนาะ
เจ๊หน่อย
ชุดนั่นนั่นโอ้ยกันสี่เจ็ดเนาะ
ส่วนนั้นก็มั่นใจอยู่ว่าเกตมันสิต้องมาแท้ส่วนจักสิมันเกตหยัง
ค่ะ
งวดสี่เจ็ด
แม่แม่เราก็บอกอยู่ว่าสี่เกตหั่นตัวว่าซั่นแล้วว่า
อืม
เฮาก็
ส่วนนั้นแม่แล้วตีให้สี่เจ็ดเนาะ
ค่ะ คือว่าตั้งแต่ตองวดบ่ทันฝันสิเอาความฝันมาประกอบกับเลขที่คำนวณไว้บ่ค่ะพี่น้อย
อืมความฝันแน่เฮานั่นแน่ไป
อืม
งวดรุ่นมันสิออกวันหยังบุบัดกับเลขประจำวันแน่
มาประกอบกัน
ออกวันหยังเนาะจันทร์
พุธหรือพฤหัสเนาะ
พฤหัสอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสค่ะวันที่สิบหก
ออกวันพฤหัส
วันพระ
ออกวันพาพร้อมได้อพี่น้อง
ใช่ไหมวันพระเนาะ
แม่น
แม่นปะ
บอกว่าวันพระ
เป็นจังได
เนาะ
ใช่วันพระแม่จันแหละ
เออก็มาท่วมกัน
แม่น ออกวันพาพร้อมได้อพี่น้อง
เดี๋ยวเออจังไดจังไดก็ค่อย
ค่อยมาคำนวณกันใหม่
เบิ่งใหม่เออเลาะๆมอๆไปๆ
โอ้
อัน
ส่วน
สูตร
นี้
มากมันสิฝันได้แต่ช่วงปลาย
อันนี้คำนวณมาบ่คะนี่
เออคำนวณมา
สูตรนี้ทำนานหรือยังครับผม
ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆอยู่โดนอยู่
โอ้
โอ้แต่หลายปีแต่เป็นตัดอ้อยอยู่ลำนาลาย
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ปีมันเสื้อแดงเขาตี
อยู่คนละหม่อง
สูตรนี้ได้มาแต่ไสค่ะ
อืม
ได้มานำหมู่นำหยังน่ะเขาแนะนำเขาบอก
เออเขาพากันกินแต่สมัย
เออพากัน
อ้อยไว้อยู่ป่าไว้บ่เห็นหยังเด้ <coughs> อยู่ป่าไว้พอเลิกตัดอ้อยมาก็เก่งเลขอย่างเดียวแล้ว
เฮ็ดแต่เลขซื้อกันเออ
เป็นเลข
ว่ะ
เก่งเลขเฮ็ดซื้อเล่นกัน
ค่ะ ชุดนี้แมันบ่ค่ะ อ่ายกยกขึ้นจักบาทแหน่
นั่นแหละเอาลองลองลองอันนั้นก่อนเดี๋ยวยังยังบ่แน่ใจ
ตัวเลขแนวทางครับพี่น้องมีสี่เจ็ดสามหกสองห้าสองหก
เออเป็นเป็นแนวทางมันซื่อเราก็ยังยังบ่ทันได้มั่นใจเดะ
สูตรป่าอ้อยพี่น้อง
อืมถ้าได้มั่นใจคือว่าต่องวดไปก่อน
ครับ
ต้องรอความฝันประกอบแม่นบ่ค่ะ
รอความฝันแหน่เราก็เบิ่งเลขประจำวันอิหยังไปนำจั่งซี้
อืม
สูตร
ค่ะ
นะมันค่อย
สูตรไร่อ้อย
สูตรไร่อ้อย
เออ
พอพอมีอย่างเดียวอยู่ในป่าอ้อยง่วมเฮ็ดแต่แนวเดียวนะ
เอามาคิดพ้อเลขอันแต่กี้อั่นพากันเฮ็ดเลขสี่หนึ่งหนึ่งน่ะมันพากันถูกอยู่ป่าอ้อยพู้นล่ะ
เออ
โอ
แม่มาคิดพ้อว่าเลขเก่ากูตัวนี้
้
<laughs> ซั่นว่า เพิ่นนั่นพา
อืม
ค่ะ
กันเฮ็ดอันเบิ่ง
แต่หลายปีแล้วเนาะ
กว่าพุ่นมั้ง
ยี่สิบห้าสามสิบห้า
อืม
เฮ็ดโดน
ค่ะ
ห้าสิบสาม
เฮ็ดมาโดนแล้ว
ๆเออพศห้าสิบสามห้าสิบสี่ไปพู้นล่ะ
คือคือคือสี่หนึ่งหนึ่งนี่ถูกถูกกันเยอะเหรอครับ
เพราะว่าเราไปซื้อ ถูกกันเบิดเลยซุมอยู่ป่าอ้อย
โอ
แต่ว่าถูกบ่หลายถูกผู้ละอั่น
้
ห้าพันจั่งซี้
โอ
อืมอืม้ซื้อว่าหลาย
ถูกห้าพันถูกสองพันมันเพิ่นขายบาทเป็นบาทอยู่พุ่น
ครับ
ค่ะ
เราซื้อสิบบาทซาวบาทจั่งซี้
ผม อืม
อยู่ในป่าอ้อยเนาะ
อืม
สูตรป่าอ้อยนะครับ ทำมาแล้วหลายปีนะครับเนาะพี่น้อยเนาะ
แต่พุ่นล่ะพศพุ่นล่ะหมู่เขาบอกเออสิบอกสูตรมึงว่าซั่นสิบ่บอกไผเด้ว่าซั่นผู้นั้นก็ได้
สูตรนี้เป็นสูตรนะอมตะ
อืม อืมสูตรไร่อ้อย
สูตรธรรมตะมาดน
แม่น
บ่
ลางเทื่อก็เข้าลางเทื่อก็บ่เข้าเออแล้วแต่เพราะว่าเราอั่น
บ่มีสามตัวบ่ค่ะ
บ่บ่มีสามตัว
เป็นสูตรสองตัว
แค่สูตรได้แค่สองตัว
อืมสองตัวกับสี่คู่
เดี๋ยวใกล้ๆเราต้องมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ
เออสูตรสูตรนี้บ่มีได้เลขสามตัวเลย
ค่ะ สองตัวนี้ก็มีสี่คู่แน่เนาะเลขเพิ่นบ่หลาย
ใกล้ๆแล้วก็ยังว่าย่ำมัน
เออ
ค่ะ
มันมันบ่ลูกปานใด
แล้วพอท่านได้เบิ่งเลขนี้
บางหนึ่งก็สูตรบางหนึ่งก็ได้แค่สิบสี่หนึ่งสี่หนึ่ง เด็กบางหนึ่ง
หนึ่งสี่
บ่บ่รู้ว่าหนึ่งมันสิมาอีกเนาะ
อืม
เขาก็เลยว่าเลขติดหนึ่งเลขสูตรมันได้แค่สิบสามสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
สิบห้านี่แหละ
ได้แค่นี้
เขาสิเอาหนึ่ง
ที่เขาเฮ็ดออกมา
หนึ่ง
มันบอกว่าบ่ออกสี่หนึ่งหนึ่งดิ
แต่นี้เขายังบ่รู้ว่าวันพฤหัสนี่มันสิมาตัวใดต้องได้เบิ่ง ประจำวันนำแน่หยังแน่
ใกล้ๆมือมาเบิ่งอีกเทื่อนึงมื้อนี้ต้องงวดให้ซะก่อน ตัวเลขก็มีสี่เจ็ดสามหกสองห้า
หามันนั่นหาใกล้ๆหามันฝัน
สองหก
หามาบอกใหม่อีก
แม่น เพราะคันฝันนี่เป๊ะเลยเนาะค่ะเนาะ ฝันแม่นเนาะ
เอาฝันต่อจากอันที่ว่าได้ปลาคอเลยเนาะเอาก็เลยว่า มีเด็กน้อยมาบอกการสอนให้แม่ฟังอยู่
ค่ะ
แล้วก็เลยให้มันสิเป็นสิบสี่ให้หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งให้หนึ่งสี่อย่างแล้วล่ะ มันเด็กน้อยมันเป็นหนึ่งบ่ล่ะ
เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ผู้ฝันก็เป็นสี่
ปลาหำมา
วันนี้ป้า
ปลาหำมาหำ
หำ
หำมา
กระดอน
กันหนึ่ง
มันบ่ลงเสื้อผ้ามันว่าอั่นแม่แม่มันซั่นว่า ลาสิบอกเลขอยู่ซั่นคันถูกน่ะเสื้อเสื้อสุดแดงอันนี้เด้อเออมึงบอกถือมึงบ่ได้นุ่งดอกสุด
ค่ะ อื ม
โอ
มันเป็น
เขาบอกคือที่นี่อันอันยังก็
้
บ่มันบ่มีเสื้อผ้าเออ
หำกันหนึ่ง เล็กน้อยกันหนึ่งเจ้าของก็เป็นสี่
กูมาหน่อยวะ
ตีบ่ถึงตีบ่เป็น
เออ
แต่มีหลายคนฟังก็สิตีใส่กันอยู่
เออแม่นอยู่วันนี้หันฝัน
วันนี้บ่ทันได้ฝันเลย
เพราะว่ารอความฝันเนาะประกอบไปกันเนาะ
นี่วันที่ไหน
เอาเลขสูตรไปก่อน
มื้อนี้เออเอาเลขสูตรไปคำนวณคร่าวๆลองเบิ่ง
นี่วันที่สามเนาะ โอ้ย
ค่ะ
ซื่อ
ยังหลายมืออยู่
ยังโดนเพราะว่า
อีกเป็นสองอาทิตย์
ไปหาไปใกล้ไป
อาทิตย์แม้อาทิตย์เดียวต่อ
อันนั้นล่ะเนาะมื้อนี้ก็วันที่อัน
ไปทุกวันนี่
ยังครับ
นั้นแล้วล่ะ
มื้อนี้วันที่สามแล้วเนาะ
ซึ่งต้อง
สามสี่ห้า
นี่ก่อน
อีกสิบมื้อ
หก
ใกล้
ใกล้ๆมื้อ
โลกกับพลาดหลายงวด
มาย้ำอีกเทื่อนึงพี่น้อง
สองสามงวดแล้วพลาด
ฝากไว้สักก่อนเป็นแนวทางไว้
ครับผม
บอกไปไหน
ของไปขายไปขายส้นไหนค่ะ
วันวันว่าหันมันถือว่า
ขายของไปนำ
ที่ทำ
เฮ็ดให้แม่
มันให้ตัวใด
เฮ็ดให้แม่
โอ้ยเฮ็ดให้แม่
เฮ็ดให้เฮ็ดให้ช่วย
เก้าสามสอง
โอ้บ่ได้ไปขายน้องเรา
เก้าสองสอง
แต่กี้ไปขายอยู่มันมันยากอีอั่นหลานน้อยไปโรงเรียน
หกประตูก็ได้
เออ
เลยบ่ขาย
อืม
เดี๋ยวเศร้าขายแม่นบ่
แต่กี้ขายคือกันกับเรานี่
แม่นอยู่ เดี๋ยวนี้ได้เศร้าแล้วยากแล้วนะ
เช้า
มื้อนี้ก็ขอบคุณแนวทางของพี่น้อยค่ะ
เจ๊น้อย ขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมาติดตามใหม่เด้อค่ะ
เดี๋ยวค่อยนั่นใหม่
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางครับของเจ๊น้อยงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก รูปแบบแนวทางออกมาครับพี่น้อง เอฟ ซี มีสี่เจ็ดสองห้าสามหกสองหก ไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลขตองวดมาให้ไว้สักก่อนพะนะ ใกล้ๆมือใกล้ๆเว้นสีมาย้ำกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางของเจ๊น้อยเพิ่น งวดสี่เจ็ดกับเขา งวดมีงวดที่ผ่านมาเลยล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นตีบ่ตีบ่แม่นแต่ว่าเด็กน้อยป๋าหำมาบอกตัวเลขแนวทางของเพิ่น วันนี้ ปล่อยออกมาครับพี่น้องให้ไปให้ ต้องงวดไปสักวัน ไก่มือไก่เว้นจะมาย้ำกันอีกเทื่อนึงตัวเลขแนวทางมีสี่เจ็ดสองห้าสามหกสองหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางครับพี่น้องบ่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันแต่อย่างใดครับพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทาง เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านตัวเลขแนวทางครับพี่น้องให้มีโชคมีหมานลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนกับตัวเลขแนวทางของเจ๊น้อย งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องทั้งช่อง ฝากกดน้ำเลี้ยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานน้ำเนยด้วยพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาลงไว้ซ้ำนี้สักก่อนสวัสดีงามๆครับมีโชคมีหมานพี่น้องครับสวัสดีครับ